F-16A/B Block 15 OCU โดยมีครบทุกส่วนตั้งแต่การเปิดคลิป hook ไปจนถึงคำเชิญชวน Call to Action พร้อมโทนอารมณ์เพื่อสร้างความผูกพันกับผู้ชม สคริปต์ YouTube ภาษาไทย F-16A/B Block 15 OCU นักล่าบนฟ้าผู้ไม่เคยเกษียณ เริ่มต้นดึงดูดคนดู คุณเคยสงสัยไหมว่ามีเครื่องบินรบลำไหนบ้างที่ยังคงบินได้อย่างทรงพลังแม้เวลาจะผ่านไปนานหลายสิบปี วันนี้คุณจะได้รู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่ยังคงครองน่านฟ้านั่นคือ F-16A/B Block 15 OCU เครื่องบินที่ไม่ได้แค่บินแต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความเชื่อมั่น แนะนำหัวข้อคลิป สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพูดถึงเครื่องบินรบระดับตำนาน นั่นคือ F-16 Fighting Falcon และรุ่นที่เราจะโฟกัสคือ F-16A/B Block 15 OCU ถ้าคุณรักเครื่องบินรบเรื่องราวสงครามสมัยใหม่ หรือแค่หลงไหลในเสียงคำรามบนฟ้าคุณมาถูกที่แล้วครับ มาเริ่มกันเลย เนื้อหาหลักข้อมูลจริง F-16A/B Block 15 OCU ย่อมาจาก Operational Capability Upgrade เป็นรุ่นอัปเกรดจาก F-16A B เดิมที่เพิ่มขีดความสามารถอย่างมหาศาล การอัปเกรดนี้รวมถึง Radar and APG 66 ที่แม่นยำขึ้น ระบบประมวลผลภายในที่เร็วขึ้น ความสามารถในการยิง AIM 120 AMRAAM ยิงได้ไกลนอกระยะสายตา การโจมตีภาคพื้นด้วยระเบิดนำวิถีเลเซอร์ทำให้ F-16 OCU กลายเป็นเครื่องบินรบที่ทำหน้าที่ได้หลายบทบาท ทั้งสกัดกั้นทางอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน จุดที่น่าประทับใจคือมันไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่มันคือเรื่องราวของนักบินผู้กล้าหาญที่บินในสถานการณ์จริง ในสงครามจริง มันเคยถูกใช้ในภารกิจสำคัญทั้งในตะวันออกกลาง เอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศที่ยังใช้หรือเคยใช้รุ่นนี้ ได้แก่ ไทย ปากีสถาน อินโดนีเซีย เวเนซุเอลา เนเธอร์แลนด์ และอีกมากมาย หลายประเทศเลือกอัปเกรด F-16 เป็นรุ่นบล็อก 15 OCU เพราะมันคุ้มค่าและยังคงต่อกรกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้ จุดเด่นของรุ่นนี้รวมถึง ครีบควบคุมด้านหลัง Horizontal Stabilizer ที่ใหญ่ขึ้น จุดแขวนอาวุธเพิ่มขึ้น น้ำหนักบรรทุกสูงสุดเพิ่มขึ้น ห้องนักบินที่ทันสมัย มี HUD และระบบควบคุม HOTAS แม้ปัจจุบันบางประเทศจะปลดประจำการแล้ว แต่หลายแห่งยังใช้เป็นเครื่องฝึก หรือสำรองในกองทัพยังทำหน้าที่ได้ดี คำเชิญชวนปิดท้ายด้วยอารมณ์ ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณเห็น F-16 บินอยู่เหนือฟ้า จำไว้นะครับมันอาจเป็นหนึ่งใน F-16A/B Block 15 OCU ที่เคยสร้างประวัติศาสตร์ไว้บนฟ้า มันไม่ใช่แค่เหล็กกล้า แต่มันคือความกล้าหาญความเสียสละและเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนโดยหัวใจ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ F-16A/B Block 15 OCU ยังควรอยู่ในสมรภูมิยุคปัจจุบันไหม คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างเลยครับ ผมรออ่านอยู่ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆด้านอากาศยานและการทหาร แล้วพบกันในคลิปหน้า รักษาสายตาไว้บนฟ้าและเก็บใจไว้กับนักบินที่บินเพื่อพวกเราทุกคน ขอบคุณที่รับชมครับ จบสคริปต์ เครื่องหมายตัวหนอน 600 คำ หากต้องการให้แปลกลับเป็นอังกฤษ หรือทำเวอร์ชั่นสำหรับเครื่องบินรุ่นอื่นๆ ก็สามารถขอได้เลยนะครับ